มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บเห็ดนำกัน สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนจ้า มื้อนี้มาเก็บเห็ดยามมื้อแลงจ้าพี่น้อง อันนี้เห็ดถ่านเด้อจ้า โอ้ยขาขาวจั่ว นี่เห็ดผึ้งขาเนยจ้ะ ลุ้นไปนำกันจ้าพี่น้องมื้อนี้สิได้เห็ดอีหยังเนาะจ้ะ แต่ว่าอันมาพ้อป่าเห็ด เห็ดถ่านเห็ดก่อแม่พี่น้อง อ่อนๆอยู่จ้ะ อืม ว้าย ส่ำนี้ได้แกงแซ่บ ว่าสิบ่ออกมาดอกพี่น้องอัน พอดีลุงจอด ชวนจ้ะลุงจอดเลิกงานมา ป้าอยู่เห็นอากาศสีครึมๆอัน ว่าสิบ่ออกมาลุงจอดว่าไปไปไปฝนบ่ตกดอกว่านะ อันนี้เห็ดอันว้ายนั่นแล้วพี่น้อง เห็ดไข่มุกเด้อจ้านี่ แต่ว่าเขาเฒ่าแล้วจ้ะ โอ้ ปื๊ดเห็ดอันผึ้งขาเนยก็เยอะเลยจ้ะพี่น้องปาดปาดปาด เก็บเห็ดยามมื้อแลง ปาด หม้องนี้ป่าใหม่เด้จ้ะพี่น้องนี่หม้องนี้ ลุงจอดเพิ่นอยากมาป่าอยู่ว่าอันเขา ป่าเห็ดยามมื้อแลงสิเหลียวเห็นเห็ดบ่ ก็สิมืดๆจักหน่อยอยู่เดะพี่น้องของป่ามา แต่ว่าก็ พอเห็นเห็ดอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ ซ้ำแต่ยุงพี่น้องยามมื้อแลงยุงหลาย เออ มันผึ้งขาเนยดอกเนาะ โอ้เห็ดผึ้งอัน นี่นะพี่น้อง ถากเถอะละเอาไว้ถากซะ ป๊าดเห็ดไข่พี่น้อง ถากเถอะไป สิเอาเห็ดผึ้ง นี่จ้ะ ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย ดอกตุปุจั่งซี้ ส่วนมากเขาจะบานหมดแล้วจ้ะ หลายอีหลีเดะจ้ะพี่น้องแต่ว่าเขาบานหมดแล้ว นี่พี่น้องเฒ่าเห็นบ่จ้ะ เฒ่าแล้วก็สิเป็นรา นี่เห็ดก่อเห็ดก่อเห็ดถ่าน อืม มื้อนี้มาได้เห็ดก่อเด้อมื้อนี้ จ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ อัน ป่าที่ไปมื้อวานนี่ เห็ดก่อเขาเฒ่าหมดแล้วจ้ะเห็ดถ่านไหมพี่น้อง มีแต่ดอกเฒ่าๆมาป่านี่อัน ป่านี่ดอกน้อยๆ นี่ จ้ะ เห็ดไข่พี่น้องป้า ป้าดพุ่นละ อ่อนๆเลยจ้ะ ปื๊ดงามแท้ เห็ดไข่จ้ามีคู่บ่ นี่แม่นนั่นติคู่พี่น้อง อือ อือ อุ้ยแม่นอีหลีจ้ะพี่น้องแต่ว่าอัน ทากแทะไปแล้วเบิ่งแหน่ นั่น ทากแทะไปหมดแล้ว นี่คู่หนึ่ง อ่อนๆเลยจ้ะ ป่าใหม่พี่น้องป่านี่ ป่านี่ก็โล่งโล่งงามเนาะจ้ะป้าดพุ่น เห็ดผึ้งขาลาย ดอกใหญ่พี่น้องเอ้ยแต่เสียดาย เขา นี่ไง ตุมุตุมุหมีพี่น้องพุ่นน่ะ อืมพุ่นป้าด หลายอยู่แต่ว่าโอ้นี่ เจอแล้วเจอแล้วพี่น้อง โอ้ยดอก สามดอกพี่น้อง อืม ได้อยู่ โอ้ดอกหนึ่ง อืม เป็นหมู่เลยบัดนี้ อันนี้บ่ได้ หงายดอกเป็นไงพี่น้อง ดอกนี้เฒ่าแล้วดอกนี้ได้อยู่นี่ โอ้ยมาเจออันหมูเห็ดผึ่งขาลายพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ได้ย่างป่าโดนอยู่นี่ เบิ่งมาแป๊บเดียวพี่น้อง เฮ้ย เปียบ แป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อไปกินแล้วแม่พี่น้อง ย่างจักหน่อยก็สิออกป่าแล้วล่ะจ้ะยุ่งก็หลาย แล้วก็สีมืดๆแล้ว <laughs> ลุงจอดก็บ่เห็นเห็ดแล้วหาเห็ดไว้ท่าป้าอยู่ก็หาแล้วหาอีกเมื่อกี้ หาไว้แล้วเพิ่นก็ย่างต่อไปจังซี่แหมนะจ้ะ เห็ดผึ่งอัน ขาเนยไปแกงนี่จะคล้ายๆเห็ดผึ่งอัน เลือดเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตอนออกมาแดดจ้าเลยพี่น้อง <laughs> พอแต่มาหอดป่าเห็ดอัน จังใดจังอันแดดบ่มีแม่พี่น้อง พุ่นน่ะเมฆเต็มอยู่ คิดว่าดีบ่ดีฝนสิตกอยู่ อันสิได้ฟ้าวเก็บนะพี่น้อง ตอนนี้ ครึ้มไหมพี่น้อง ครึ้มคือฝนสิตกไหม ปื๊ดตุปุอยู่ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็งาม มาเจออัน หมูเห็ด ผึ่งขาลายพี่น้อง ปาดมาเก็บเห็ดอัน ยามมื้อแลงกับมาอยู่พี่น้องเอ้ย มืดแล้ว เดี๋ยวก็สิบ่เห็นเห็ดแล้วดีนะพายุใส่แว่นมาเนี่ย ดอกน้อยๆเยอะเลยปาดกำลังขึ้น วันนี้ได้ไต่ไฟแล้วพี่น้อง <laughs> ได้ไต่ไฟหาเห็ดแล้ววันนี้ พูดดอกหนึ่ง ได้ไต่ไฟแล้ววันนี้ ไต่ไฟหาเห็ดยามมื้อแลงแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ดอกนี่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้องใกล้ๆกัน เปิดเห็ดผึ่งขาลายอัน น้ำตาลแม่พี่น้องมึงไงมาปล่อยพ่อเป็นหมู่เลยบัดนี้ มาพ่อป้าอัน เห็ดผึ่งลาย เดี๋ยวนี้เห็ดผึ่งอัน เห็ดผึ่งหวานอัน แถวบ้านป้าอยู่บ่มีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตก ฝนบ่ตกเขาก็บ่ออกเนาะจ้ะ ต้องรอให้ฝนตกอีกพุ่นละจ้าพี่น้อง ดอกนี้งามเนาะ
Sieht gut aus, habe ich gar nicht gesehen. Ah ja, Teil ist gewölbt.
โอ้ย ออกๆพี่น้อง
Nachts das Land.
โอ้ยเสียอย่างเดียวมืดแล้วพี่น้องบ่เห็นเห็ด โอ้ยดอกนี้ งามนะจ๊ะ แฝดพี่น้องแฝด โอ้ยงามเลย ลุงจอดเก็บเก็บเห็ดไว้ท่าพี่น้อง นี่เพิ่นกองเห็ดไว้ท่าเพิ่นย้านป้ายุหลง เก็บเห็ดมากอง ไว้ท่า
มาเก็บเห็ดป่านี่ อั่น ฮอดบ่ทั่วจ้าพี่น้องเอ้ยสิมืดแล้วบ้านป้าอยู่ก็สองทุ่มแล้วจ้า บัดนี้สิออกป่าแล้วจ้ามื้ออื่นสิมาเลาะใหม่จ้าพี่น้อง
น้องเอ้ยจังแม่นหมาน เก็บฮอดบ่ทั่วป่าแต่ว่าพอแล้วจ้ะ ได้พอไปกินแล้วบัดนี้สิ ออกไปขึ้นรถแล้วบัดนี้ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาติดตาม เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ